อ่าแล้วก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปะปาอีกเช่นเคยนะครับผมอ้าวหลายๆคนอาจจะโรงเรียนปิดเทอมไปแล้วใช่ไหมแล้วก็อีกหลายๆคนก็กำลังจะสอบใช่ไหมปะปาก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะสำหรับวันนี้ปะปาก็อยู่กับน้องปัญญาอีกเช่นเคย
สวัสดีค่ะ
อ่าแล้วทุกคนตอนนี้ป๊าป๊ากับปัญญาก็อยู่ในเกมหนีฆาตกรนะก็คือว่าง่ายๆเลยคือเราเอาชีวิตรอดจากฆาตกรที่มันจะมากระซวกไส้หรือซอยจุเราอะนะมันจะคล้ายๆเกมเอออะไรสักอย่างนี่แหละก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะนะอ่าแล้วถ้าใครพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ let's go เอาล่ะขั้นตอนแรกเราก็จะทำการเลือกนะปัญญาอยากเล่นด่านไหนอ่ะโอ้นี่คือด่าน Scary Gary นั่นเองอะนะนี่โอ้มีเพื่อนเลือกตั้งห้าคนเลยเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า แหมฉันก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอกนะฆาตกรแบบกระจอกง่อยอะไรแบบนี้โอ้แต่ว่าฆาตกรก็ น่ากลัวเหมือนกันเลย อ่ะแล้วทุกคนเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะได้เป็นอะไรโอ้ยนี่ไงคุณเกมมิ่งสวอกสแวกสแกกตะกอกเนี่ยเป็นฆาตกรนี่ไงโอ้โหหน้าตาของฆาตกร เขาเรียกว่า professional มากเลยนะดูดาบของเขาดิไม่ใช่มีดเขาถือแบบดาบฟ้า อ๋อตอนนี้อยู่ที่ เอ่อห้องน่าจะเป็นห้องอาหารโรงอาหารน่ะเดี๋ยวตอนแรกเราต้องตามหาปัญญาก่อนเลยปัญญาอยู่ที่ไหน
อยู่กับ เบคอนผู้ชายเนี่ย
โอ้ยอยู่กับเบคอนผู้ชายเหรออย่าลืมเก็บของนะนี่อันนี้มันให้เก็บถ้วยรางวัลแล้วก็เก็บเออฆาตกรอยู่ที่นี่มันขึ้นบอกว่าฆาตกรอยู่ที่นี่ โอ้ยเฮ้ยใครน่ะ ปัญญาอยู่ไหนอ่ะ
มันใหญ่อยู่ในตู้
ตู้ไหนอ่ะเออตอนนี้เราต้องตามหาปัญญาก่อนนะเนี่ยเอออยู่นี่หรือเปล่าโอ้อันนี้มันน่าจะออกจากโรงเรียนแล้วแฮะ อันนี้ก็เบคอนเบคอนสองเบคอนเลย
ประตูเหล็กอะปะ
ประตูเหล็กปัญญาบอกว่าประตูเหล็กตะปูเหล็กอะไรล่ะไม่ใช่ปะประตูตะปูเอ้ยอะไรเนี่ย
ประตู
ประตู เออจะมาตำปูเอ้าเดี๋ยวมันมีตำปูด้วยโอ้ยยังไม่เห็นน่ะ
ตูเหล็ก
โอ้ยขอหมอบอ๋อหมอบได้คานอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ชืบเฮ้ย อันนี้คือที่ไหนอะลงไปได้ไหม
เรียน
อ๋ออันนี้มันเป็นทางลับเฮ้ยนั่นไงเพื่อนโดนเพื่อนอยู่ข้างบนโดนแล้ว โอ้ยเพื่อนอยู่ข้างบนโดนแล้วปัญญาเราต้องหลบก่อนนะเดี๋ยวป้าต้องตามหาปัญญาให้ได้ก่อนอ่ะอันนี้น่าจะเป็นเออเวทีเทวี เฮ้ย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 
อยู่ตรงประตูเหล็ก
นี่ไงเพื่อนเพื่อนคานมาคานมา หิวหิว นั่นไงฆาตกรมาแล้วเฮ้ยมันเห็นฉันมันเห็นฉันเฮ้ยมาดิมาดิมาดิ มาดิเฮ้ยชึบ เฮ้ยนี่จูเก่งฉันจูกได้อ้ายตกใจหมดเลย Help me please โอ้ย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยมีใครอยู่ตรงนี้แถวนี้ไหม โอ้ยฆาตกรมันก็เก่งมากเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยขอบใจมากเลยเบคอนขอบใจขอบใจ เออเออเออฉันฉันจะไปหานาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไปแล้วเว้ยแลนหันหันหลังลันโอหลังเราพูดผิดพูดถูกอะไรอ่ะแบบตื่นเต้นเกินไปโอ้ ตอนนี้เราเหลือแค่สองหัวใจเท่านั้นเองอ่ะทุกคน โอ้นึกว่าจะไม่รอดแล้วแล้วปัญญาก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนอ่ะตอนนี้
ป๊าไปแอบในตู้ก่อน
แอบไปที่ตู้แดงก่อนแล้วกัน โอ้โห เออ เอาแล้วทุกคนเราไม่รู้จะไปไหนเลยอะมันเหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีครึ่งสุดท้ายแล้วยังตามหาปัญญาไม่เจอเลยอะ
ฉันอยู่นี่
เธออยู่ไหนโอ้ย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 ทำไมฟ้ามันแดงฟ้ามันแดง อย่านะ อย่าเชียว ฆาตกรมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเนี่ยมันจะประตู เฮ้ยฆาตกรเห็นฉันฆาตกรเห็นฉันมอบอ่ามาดิ เฮ้ยตื่นเต้น เฮ้ยทางออกเปิดทางออกเปิดปัญญาไปที่ทางออกเราไปเจอกันที่ทางออกนะ ไปเจอกันที่ทางออกปึ๊บกระโดดกระโดดหลบหลบชื่อวับ ชื่อวับชื่อแวบชื่อแวบฆาตกรเห็นฉันแล้วเฮ้ยฆาตกรเห็นฉันฉันจะหาทางจุกว้า เอ้ยปัญญารอดอ่ะโอ้ดูปัญญารอดโอ้ยปัญญาเก่งมากเลยอ่ะแบบว่าขนาดป้าป้าวิ่งหนียังไม่ทันเลยอ่ะ เออปัญญาหลบซะเนียนเลยขนาดแบบเป็นคนแท้ๆก็ยังหาไม่เจอเลยอ่ะเอาละทุกคนตอนนี้เราจะเอาจริงแล้วเราจะเล่นแบบ safe safe เลย เราจะเล่นแบบว่าไม่แบบแสดงกล้ามดากนะ เอาเรามาดูว่าใครจะเป็นฆาตกรกันนะ ชืบเฮ้ย คุณดาร์กดาร์กอะไรก็ไม่รู้ดาร์กดำหรือเปล่าโอ้ยเบคอน คนนี้ที่ช่วยเราหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
เอ้ยเขาก็น่าจะใจดีอยู่นะเอาล่ะทุกคนตานี้ป๊าป๊าบอกเลยว่าป๊าป๊าจะเล่นแบบโคตรจะ safe เลยป๊าจะแบบไม่วิ่งไปแสดงกล้ามดากให้ใครเห็นอีกแล้วนะเราจะเล่นแบบว่า safe safe ที่สุดเลยเอาแบบเน้นรอดอ่ะเออป๊าจำได้ว่าอันเนี้ยมันสามารถแบบว่าขึ้นไปอยู่ข้างบนหลังคาได้ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาจุดก่อนที่มันขึ้นไปแล้วแบบว่าโคตรจะเนียนเลยมันจะกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ด้วยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องหาก่อน ใช่ดังนี้ไหม ไม่ใช่อ่ะมันจะเป็นตรงที่แบบว่าขึ้นไปข้างบนต้นไม้ เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยตรงนี้ก็เนียนเหมือนกันนะ เออตรงนี้ก็เนียน
ด้วยหนู
เอาปัญญาโดนแล้วเหรอ
ได้โดน
ปัญญาโดนเล่นแล้ววิ่งมาหาป๊าป๊าเร็ววิ่งมาหาป๊าป๊าตรงไอ้เนี้ย ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะชิงช้าสวรรค์ดูเพื่อนโดนสองคนแล้ว โอ้ย อุ้ยเราต้องช่วยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเราไม่ต้องรอดแล้วเราต้องช่วยเพื่อนดีกว่า นี่เห็นไหมโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ ดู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  นี่เห็นไหม ทำไมฆาตกรมันวิ่งเร็วแท้ วิ่งเร็วเกิน เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนฉันอยู่นี่เอ้ยฉันจะคานไปตามนี้ก็ได้เออเธอช่วยฉันหน่อยเอ้ยฉันอยู่นี่ ช่วยหน่อย เออ เออช่วยหน่อยดิ ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่มาฉันจะหลบให้ฉันจะหลบให้ตรงนี้ก็ได้อ้าวยังห่วงของเก็บของอีก อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ มีไหม เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราแบบหลบอยู่ตรงนั้นตั้งแต่ทีแรกนะเราไม่ตายหรอก แต่ว่าที่เราทำเพราะว่าเราแบบว่า คนดูคนอื่นโดนทำร้ายไม่ได้ไงเราเป็นคนดีเกินไป ไงเรามาเป็นคนดีเกินไปเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าเออ นายก็คิดเหมือนฉันใช่ไหม บี หนึ่ง ใช่แล้ว บี สอง ดูดิแบบกระดึบกระดึบไปเลยอ่ะแบบว่า สามคนแบบไม่มีใครช่วยแบบกระดึบกระดึบกระดึบมันต้องช่วยกันเองอะไรประมาณนี้นะไม่ไหวแล้วฉันหน้ามืดแล้วแตะฉันหน่อย ไม่ไหวแล้วเออเยี่ยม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 อันนี้ตัวปัญญาเหรอ
ใช่
โอ้โห ปัญญามาช่วยชีวิตเฮ้ยฆาตกรมันมาแล้วเอ้ยหนีหนีไปหนีไปเพื่อนเดี๋ยวฉันจะตามเธอไปเองฉันจะตามเธอไป เออปัญญาปัญญา นี่นี่ป้าอยู่นี่ป้าอยู่ข้างล่างเนี่ยโดดลงมาโดดลงมา เออแล้วเราวิ่งขวาเนี่ยนะเราวิ่งทางนี้วิ่งมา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 ทางนี้เลยวิ่งไปเรื่อยๆเก็บของก่อนเก็บไปเรื่อยๆ เอ้าปัญญาโดนเหรอ อี อี อีเฮ้ยโดนอีกแล้ว อี จุดจบของเรามันต้องมาจบแบบนี้จริงๆเหรอเราต้องมาจบแบบนี้นี่ไหมเราไม่จบแบบนี้หรอกเว้ยเราเป็นคนดีผีคุ้มเอ้าสุดยอดเพื่อนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เพื่อนก็โดนเหมือนกัน คลิปนี้มันก็คอนเทนต์เกินแบบเน้นนอนไม่เน้นนั่งอะไรแบบนี้ ช่วยหน่อย เฮ้ยเพื่อนนี้มันหนีกันหมดเลยดูเราสามคนสิ ดูเราสามคนสิแล้วว่าเฮ้ยเราคานหนีได้เหรอเฮ้ยเราคานหนีได้
อีกนิดเดียวหนูก็จะหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเราคานคานหนีได้จริงๆอ่ะ
ปะ
โอ้โห แบบโคตรพลิกผันอ่ะไม่คิดเลยอ่ะแบบว่าเน้นนอนไม่เน้นนั่งอะไรประมาณนี้แหละโอ้โหสุดยอดปัญญาอยากเล่นเป็นฆาตกรเนี่ย แต่ป้าอยากเป็นผู้หนี อืมอุ้ย เฉียดฉิวปัญญาไปนิดเดียวเอง โอ้ยฆาตกรโหด
เหมือนคุณยายแก
ดูเป็นคุณยายแกนนี่ผสมกับเออแม่มดแล้วก็ผสมกับอะไรเยอะแยะมากมาย เอาละด่านนี้เราจะเล่นยังไงดีอ่ะเราจะเล่นแบบ play safe หรือว่าเราจะเล่นแบบปั่นประสาทเพราะว่าเราไปหาที่แบบแอบเนียนๆแบบเกรียนๆดีกว่าไหมแบบว่าให้ฆาตกรคิดเลยว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ที่ที่แบบ มันน่าแอบ นี่ป้าว่าตรงเนี้ย มันเนียนชัวร์เลย
ช่วยคอยแน่
ไหนอ่ะ
ช่วยคอยแน่
ปัญญาโดนเหรอ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ปัญญาโดน
อยู่กับคุณยายเกนนี่ประสุ
เอาละ มานี่มานี่ป้ามาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนช่วยแล้วโอ้ยนั่นไงฆาตกร ฆาตกรมันอยู่นู่น ชึบ หนีเห็นไหมไม่เห็นฉันหรอก เออเยี่ยม ฉันต้องช่วยเพื่อนตานี้ฉันต้องเป็นฮีโร่เว้ยฉันต้องเป็นฮีโร่ เอาละเฮ้ย เอฟแครี่มาดิเพื่อนฉันจะช่วยนายเองเฮ้ยตานี้เราก็มีประโยชน์นะ เนี่ยโคตรมีประโยชน์เลย เออเยี่ยมโอ้ตานี้สุดยอดลอดท้องช้างเออตานี้เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ไปแอบที่เดิมแปลว่าตรงเนี้ยคือแบบ the best สุดละเนี่ยแม้ฆาตกรเขาจะวิ่งอยู่ข้างล่าง ใครอะวิ่งหนีใครอะ เฮ้ยยังไงยังไงฆาตกรไม่เห็นหรอก เฮ้ยยังไงเฮ้ยป้าไปช่วยคนนั้นดีกว่า อยู่ตรงนี้มันอยู่รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตาย เฮ้ยเฮ้ย อึ๊บ อึ๊บนี่จุกหนีจุกหนีแบบละครไทยหลังข่าวว้ายตกใจ โอ้โหตกใจจริง
ป้ามา มาตู้ที่หนูที่มันมีแว่นหล่นอยู่ เดี๋ยวหนูช่วย
แว่นหล่นอยู่คือตู้ไหนอ่ะ ช่วยหน่อย เยี่ยมโอ้ยขอบคุณมากเลยเพื่อนโอ้ตานี้เราต้องแบบว่าแอบดีๆแล้ว เออไล่เพื่อนไปเลยไล่ไปเลยเออมองไม่เห็น มองไม่เห็นหรอก โอ้ยเมื่อกี้เสียวตูดแวบเลยเมื่อกี้อ่ะเฮ้ยเจ็บแขนเลย โดนแทงแขนแบบแทบพรุน
แขนเหมือนกัน
แอบแอบแอบ อ้าววิ่งไปวิ่งไปหนีกันไปเอ้ยเพื่อนโดน มามา
ทำไมมัน
มามา
จัง
ฉันช่วยฉันช่วยฉันช่วย ถือว่า เป็นการทดแทนบุญคุณที่นายเคยช่วยฉันแล้วกันละ
ออกมันยังไม่เปิด
อุ้ยนายมาทำอะไรตรงนี้เพื่อนสวัสดีนายมาทำอะไรตรงนี้ฉันอยู่เป็นเพื่อนไหม ได้เลยนายก็อยู่ตรงนั้นแหละฉันก็จะอยู่เป็นเพื่อนนายโอ้แต่ว่านายมีมีออร่าแบบว่าโคตรแสบตาโคตรเป็นจุดเด่นประตูจะเปิดในสิบวินาทีนับถอยหลังพร้อมกันนะทุกคนเราต้องรอดนะ นี่ประตูอยู่ตรงนี้ประตูอยู่ทางนี้เห็นไหมนะซูมเข้าไปนั่นไง แบบว่าเราเดินออกแบบ easy เลยเดินออกไปอ่ะดูนะจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะฆาตกรอยู่ไหนไปแล้วนะ อยู่ไหนเนี่ย ไม่มาฉันไปแล้วนะ
เลย
ไม่มาฉันไปแล้วนะไปจริงแล้วนะโอเคปัญญาออกมาแล้วป้าออกมาแล้ว เย้ อุ้ยด่านนี้ตานี้เราผ่านแบบว่าโคตร perfect เลยอ่ะสุดยอด สุดยอดจริงๆ
แขนให้
อ่ะแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมเอาชีวิตรอดจากนักฆ่านะครับผมเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นเร้าใจสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนอยากเห็นป๊าป๊ากับปัญญาเล่นเกมอะไรน้องๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวป๊าป๊ามาเล่นให้ดูนะแล้วก็ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับผมและป๊าป๊าก็ขอขอบคุณทุกคนเลยที่คอย support ช่องเรามาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้ป๊าป๊าก็คงพอแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ